เมย์พิชญ์นาฏ โล่งอกตำรวจจับคนร้ายแอบถ่ายใต้กระโปรงได้แล้ว รับต้องระวังตัวมากขึ้น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่ยังคงวนเวียนในสังคมไทยไม่จบไม่สิ้น สำหรับการแอบถ่ายคลิปใต้กระโปรงผู้หญิง ล่าสุดทางตำรวจสืบสวน สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้นำกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหาที่แอบถ่ายคลิปวิดีโอและภาพนิ่งใต้กระโปรงผู้หญิง เพื่อนำมาจำหน่ายในกลุ่มลับ โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีคนในวงการบันเทิงรวมถึง สามสิบเก้า คน อาทิ อั้มพัชราภา เมย์พิชญ์นาฏ วุ้นเส้นวิริฒิพา และอีกมากมาย ที่ตกเป็นเหยื่อถูกแอบถ่ายใต้กระโปรงขณะออกงานอีเวนต์ ซึ่งทางด้านนักแสดงสาวสวยเมย์พิชญ์นาฏ หนึ่งในคนบันเทิงที่ตกเป็นเหยื่อ ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า ก็รู้สึกตกใจ เพราะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าโดนแอบถ่าย ซึ่งจากที่ไปดูคลิปที่โดนแอบถ่าย คาดว่าน่าจะโดนแอบถ่ายในงานมอเตอร์โชว์เมื่อ สองสาม ปีก่อน เนื่องจากงานนั้นแต่งตัวค่อนข้างเซ็กซี่ เพราะงานอีเวนต์ปกติจะไม่แต่งเซ็กซี่ ก็รู้สึกตกใจและกังวล เพราะไม่รู้ว่าโดนแอบถ่ายอะไรไปบ้าง จึงรู้สึกดีใจที่ผู้ก่อเหตุถูกจับ เพราะจะได้ไม่ก่อเหตุลักษณะนี้กับใครอีก แต่ก็คงไม่คิดจะไปแจ้งความดำเนินคดี ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย หลังจากนี้คงระวังตัวมากขึ้น แต่ก็ไม่ถึงกับระแวงทุกคนที่เข้ามาใกล้